Everything changes.
Life. Life.
Everything changes.
ถ้าคุณมีเลขสวยและอยากจะเล่นหวยง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสะกิดคลิก หนึ่งสองสามสี่ com เล่นง่าย ไม่มีเลขอันจะบนจะล่างจะวิ่งจะคูณจะโตจะเต็งก็จ่ายเต็มๆ ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ จะกดยกเลิกตั๋วก็ทำได้ มันคงปลอดภัยบริการอุ่นใจใจหนักใจไวจะเล่นหวยออนไลน์ต้องคลิก หนึ่งสองสามสี่ com สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เล่นง่ายไม่มีขั้นต่ำ รองรับสมาร์ทโฟนทุกระบบ กับเว็บหวยออนไลน์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ท้าให้คุณลอง เปิดให้คุณเล่น หวยออนไลน์ยุคใหม่ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ สมัครเลยคลิก หนึ่งสองสามสี่ com
คลิก หนึ่งสองสามสี่ เว็บหวยออนไลน์ที่มาแรงที่สุดในประเทศไทย ฟังก์ชันในการใช้งาน เข้าใจง่าย สะดวกสบายที่สุดในเมืองไทย ร่วมสนุกตั้งแต่ หนึ่ง ตัวจนถึง หก ตัว ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน สามารถใช้งานได้ทุกที่ รองรับทั้งระบบ iOS และ Android ใส่ Username และ Password ของท่าน จากนั้นเข้าสู่ระบบ หน้าเว็บจะโชว์ยอดเครดิตที่ท่านมี และสามารถใช้งานได้ จากนั้นเลือกภาษาที่ท่านต้องการ เลือกเมนูต่างๆที่ท่านต้องการ เมนูวางเดิมพัน ท่านสามารถเลือกชนิด ประเภท ที่ท่านต้องการจะแทง เลขวิ่ง สอง ตัว สาม ตัว หรือ หก ตัว เลขรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล จากนั้นกรอกเลขที่ท่านต้องการจะวางเดิมพัน และกรอกจำนวนเงิน ในช่อง บน ล่าง โต๊ด และกดยืนยัน เพื่อวางเดิมพัน เมนูเลขดัง ทางเว็บจะบอกเลขที่ดัง และจำนวนเงินที่จ่ายไว้ด้านหน้าเลขที่ดัง เมนูวางเดิมพันเลขดัง หน้าเดิมพันเลขดัง สามารถกรอกเดิมพันได้เฉพาะเลขที่ดังเท่านั้น เมนูรายการเล่น เลือกงวดวันที่ที่ท่านต้องการจะค้นหา เลือกตั๋วที่ท่านต้องการจะค้นหา และหน้าจอจะแสดงผลดังรูป เมนูได้เสีย เลือกงวดวันที่ที่ท่านจะต้องการดูผลได้เสีย จากนั้นหน้าจอจะแสดงผลให้ท่านได้ทราบ เมนูผลรางวัล ทางเว็บจะโชว์ผลรางวัลในงวดที่ท่านเลือก อย่างชัดเจนและเข้าใจง่าย เมนูจำนวนเงินที่ได้ ถ้าท่านคือผู้โชคดีในงวดนั้น ทางเว็บจะแสดงผลรางวัลนั้นอย่างละเอียดและชัดเจน อย่าลืมมาสนุกกับเรานะคะ คลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ สะดวก รวดเร็ว เข้าใจง่าย ใครๆก็เล่นได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการคลิกหนึ่งสองสามสี่
ค่ะ ท้าให้คุณลอง เปิดให้คุณเล่น หวยยุคใหม่อยู่ที่ไหนก็เล่นได
ที่ไหนก็เล่นได้
้
จุ๊บจิ๊บค่ะ
ดิเม่ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการแจกรางวัลนะคะ มูลค่ารวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะจำนวน สิบสี่ รางวัล
ค่ะ สามารถร่วมลุ้นสนุกนะคะกับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คลิกหนึ่งสองสามสี่ ดอท คอม ค่ะ
ค่ะ โดยเป็นรางวัลอะไรบ้างคะจุ๊บจิ๊บ
โดยเป็นรางวัลเงินสดจำนวน ห้ารางวัลนะคะ สามร้อย บาทค่ะ
ค่ะ แล้วก็รางวัลเงินสด ห้าร้อย บาทจำนวน ห้า รางวัล
รางวัลเงินสด สองพัน บาท จำนวน สาม รางวัลค่ะ
แล้วก็รางวัลพิเศษนะคะ เป็นรางวัลทองคำหนึ่งสลึงอีกหนึ่งรางวัลค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ สำหรับกติกาการร่วมสนุกกับทางคลิกหนึ่งสองสามสี่ Live นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆค่ะ กดแชร์โพสต์ของทางเพจคลิกหนึ่งสองสามสี่ ไปบนหน้า Facebook ของคุณ อย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะกันด้วย ใครที่ยังงงๆว่าทำยังไงนะ เรามีตัวอย่างขึ้นให้ดูด้านข้างค่ะ
ค่ะ สำหรับอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ช่องทาง ไลน์ ค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ กดแชร์ไลฟ์ค่ะ ไปที่หน้าไทม์ไลน์ของเพื่อนๆนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัลกับเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาเริ่มแจกรางวัลแรกกันก่อนเลยนะคะ กับรางวัล อ่า เงินสด สามร้อย บาทนะคะ จำนวน ห้ารางวัลผู้โชคดีจะเป็นใคร
ห้ารางวัล
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลย
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับรางวัลที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง หนึ่ง หก เก้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ เย
เย้้ ดีใจอ่ะ <laughs> ต่อไปนะคะ รางวัลที่สองนะคะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า เก้า หก หก สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย้ รางวัลที่สามนะคะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สอง สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะเย้
เย
้
ไปต่อกันเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ กับรางวัลที่สี่ค่ะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย้ รางวัลที่ห้านะคะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด สอง สาม ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ เย้
ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับผู้โชคดีที่ได้รางวัลสามร้อยบาททั้งห้าท่านเลยค่ะเย
ใช่ค่ะแสดง
้
ค่ะช่วงนี้นะคะก็ไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางคลิกหนึ่งสองสามสี่ของเรากันค่ะ
ถ้าคุณมีเลขสวยและอยากจะเล่นหวยง่ายๆแค่ปลายนิ้วสะกิดคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com เล่นง่าย ไม่มีเลขอันจะบนจะล่างจะวิ่งจะคูณจะโตจะเต็งก็จ่ายเต็มๆ ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ไหนก็เล่นได้จะกดยกเลิกตั๋วก็ทำได้ มันคงปลอดภัยบริการอุ่นใจใจหนักใจไวจะเล่นหวยออนไลน์ต้องคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เล่นง่ายไม่มีขั้นต่ำ รองรับสมาร์ทโฟนทุกระบบ กับเว็บหวยออนไลน์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ท้าให้คุณลอง เปิดให้คุณเล่น หวยออนไลน์ยุคใหม่ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ สมัครเลยคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com
ค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเราก็มีคำถามจากทางบ้านนะคะส่งมาถามพวกเราอีกแล้วโอ๊ยคำถามคือแบบตื่นเต้นมากเลยแค่ข้อแรกก็ตื่นเต้นแล้วนะคะข้อแรกค่ะถามว่าถ้าคุณเลือกดูหนังสิบแปดบวกเพื่อปลุกอารมณ์จะเลือกดูหนังของประเทศอะไรค่ะ
ค่ะ จุ๊บจิ๊บก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ ชิงถามก่อน
เออเอาซอฟต์ๆแล้วกันค่ะญี่ปุ่นแล้วกันค่ะ
อ๋อ
ดูแบบไม่รุนแรงมากเท่าไหร่
เออ
เออ
ญี่ปุ่นเนี่ยนะไม่รุนแรง
ไม่รุนแรงถ้าเกิดทางยุโรปเขาก็จะแบบรุนแรงรุนแรงหน่อย
จริงเหรอ อ้าวจริงเหรอเออ
ใช่ ดีไหมล่ะคะเลือกดูหนัง
ดิ
ประเทศอะไรเอ่ย
ดิเม่ก็ขอดูญี่ปุ่นละกันค่ะเพราะว่าดิเม่ก็อินนะคะแบบชอบแบบอิใจอิใจอิใจอย่างเงี้ยแบบว่ามันเข้ากับดิเม่อะค่ะ
คิโมจิ คิโมจิ
<laughs> ใช่เราเป็นคนแบ๊วแบ๊วค่ะอะไรอย่างงี้นะคะอ่ะ
เออ เออ ค่ะคำถามที่สองนะคะระหว่างหนุ่มผมสั้นกับหนุ่มผมยาวคุณชอบแบบไหนเมย์ชอบแบบไหนเอ่ย
ผมใช่ไหมคะ
ผมสิ
อ๋อ <laughs> ผมชอบผู้ชายผมสั้นค่ะเพราะว่าอ่าดูแบบสะอาดสะอาดดูเรียบร้อยดูจะชอบคนที่แบบภายนอกดูเนี้ยบอะไรอย่างงี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าผมยาวก็จะเซอร์ไปนิดนึง
อืม อืม เหมือนกันค่ะจิ๊บก็ชอบดูเอ้ยจิ๊บก็ชอบหนุ่ม <laughs> ไม่ใช่ดู
<laughs> ชอบดูอะไร
ไม่ดูชอบหนุ่มผมสั้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็ชอบคนเนี้ยบๆเหมือนกันแบบผมยาวบางทีผมสวยกว่าเราอย่างเงี้ยเดินข้างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยใช่ค่ะ
โอ้ไม่ได้ เดี๋ยวแย่งซีนเนาะ ค่ะข้อต่อไปข้อที่สามถามว่าคุณเกลียดผู้ชายแบบไหนมากที่สุด
อืมถ้าจิ๊บล่ะคะเกลียดผู้ชายที่ขี้อวด
อืม
อวดไว้ก่อนต่อให้มีหรือไม่มีแต่แบบอวดอวดเราอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมต้องมาอวดเราอ่ะเอออะไรแบบเนี้ยเราจะดูตัวเล็กทันทีไม่อยากดูตัวเล็กในสายตาเขาอืม
เออ อ๋อแล้วอยากอ้วนเหรอคะ
ดิเม่ล่ะคะ เมย์ก็อ้วนอยู่นะ
คือดิเม่นะไม่ชอบผู้ชายที่ดูถูกคนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบพูดจาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยดิมชอบคนที่เอ่อนิสัยที่แบบพูดจาดีๆอะไรเงี้ยจะดีกว่าประมาณนี้ดูถูกคนอื่นมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอ่ะเออ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่
จริงๆแล้วการดูถูกคนมันทำให้ตัวเองอ่ะดูแย่กว่าอีกนะแย่กว่าคนที่เราไปดูถูก
ใช่ อืม
ค่ะมาเลิกดราม่าดีกว่า
แล้วจะมามาจับรางวัลกันดีกว่าค่ะรางวัลต่อไปนะคะรางวัลห้าร้อยบาทมูลค่าเอ้ยรางวัลห้าร้อยบาทนะคะจำนวนห้ารางวัลค่ะ
ค่ะถ้าพร้อมกันแล้วไปลุ้นกันเลย
ขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่หนึ่งนะคะหนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะเย
เย้
้
ไปต่อเลยนะคะ ยินดีด้วยนะคะกับรางวัลที่สองค่ะ หนึ่ง ซี ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย้ รางวัลที่สามนะคะหนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม แปด สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะเย
เย้
้
และรางวัลที่สี่นะคะ ยินดีด้วยค่ะกับ หนึ่ง ซี ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย้รางวัลสุดท้ายนะคะรางวัลที่ห้าค่ะหนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะเย
เย้โอ้ยแสดงความยินดีนะคะกับผู้โชคดีทั้งห้าท่านด้วยค่ะ
้ ใช่แล้วค่ะและหลังจากนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกับทางคลิกหนึ่งสองสามสี่สักครู่ค่ะ
ถ้าคุณมีเลขสวยและอยากจะเล่นหวยง่ายๆ แค่ปลายนิ้วสะกิดคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com เล่นง่าย ไม่มีเลขอันจะบนจะล่างจะวิ่งจะคูณจะโตจะเต็งก็จ่ายเต็มๆ ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ไหนก็เล่นได้จะกดยกเลิกตั๋วก็ทำได้ มันคงปลอดภัยบริการอุ่นใจใจหนักใจไวจะเล่นหวยออนไลน์ต้องคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เล่นง่ายไม่มีขั้นต่ำ รองรับสมาร์ทโฟนทุกระบบ กับเว็บหวยออนไลน์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ท้าให้คุณลอง เปิดให้คุณเล่น หวยออนไลน์ยุคใหม่ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ สมัครเลยคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com
ค่ะ เดี๋ยวเรามาย้ำกติกาการร่วมสนุกกับทางคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ไลฟ์กันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ง่ายๆเลยเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกดแชร์โพสต์ของทางเพจคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปบนหน้า Facebook ของคุณ อย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะ ใครที่ยังงงๆค่ะ เรามีตัวอย่างขึ้นให้ดูอีกแล้วจ้า
ค่ะสำหรับอีกช่องทางหนึ่งนะคะช่องทาง ไลน์ ค่ะก็ง่ายๆค่ะเพียงแค่เพื่อนๆนะคะแชร์ไลฟ์ไปที่หน้าไทม์ไลน์ของคุณค่ะเพียงเท่านี้ค่ะก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัลนะคะกับทางคลิกหนึ่งสองสามสี่ของเราแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ใครที่ได้รางวัลไปนะคะ สามารถแจ้งรับรางวัลได้ทันทีหลังจากที่ไลฟ์สดจบนะคะหรือว่าก่อนเที่ยงคืนตรงเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ
ย้ำนะคะ ต้องแจ้งรับรางวัลก่อนเที่ยงคืนเท่านั้น ใครที่ไม่ได้แจ้งก่อนเที่ยงคืนเนี่ยอาจจะไม่ได้รางวัลด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปร่วมรับนะคะเราไปร่วมลุ้นรางวัลค่ะรางวัล สองพัน บาทสามรางวัลด้วยกันนะคะไปลุ้นกันเล
ไปเลย
ย ค่ะมาแล้วค่ะรางวัลที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สี่ ห้า สอง สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ เย
เย้ โอ้ยดี้ใจอะได้รางวัลใหญ่นะคะ ยังมีแจกอีกนะคะ รางวัลที่สองค่ะ
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย้ รางวัลที่สามนะคะ รางวัลสุดท้ายค่ะ แต่ยังไม่ท้ายที่สุดนะคะ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด หก ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ เย้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับสามรางวัลนะคะ ที่ได้ไปสามท่านนะคะ
ใช่แล้วได้รางวัลใหญ่ด้วยอะอิจฉามากแต่ยังไม่หมดค่ะ
ใช่ค่ะ
เรายังมีแจกอีกนะคะ มีรางวัลพิเศษค่ะ เป็นทองคำหนึ่งสลึงนะคะ อีกหนึ่งรางวัลจะเป็นใครไปลุ้นกันเลย
ค่ะ แล้วก็มาแล้วนะคะ รางวัลนะคะ ทองคำหนึ่งสลึงนะคะ หนึ่งรางวัลได้แก่ หนึ่งศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ ค่ะ
เย
เย้
ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีที่ได้รางวัลพิเศษแบบนี้นะคะ
ขอ ใช่ค่ะ
แต่ใครที่พลาดรางวัลในวันนี้ไปไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมีการไลฟ์สดแจกรางวัลแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ทุกวันที่ สิบห้า แล้วก็วันสิ้นเดือนนั่นเอง หรือเอาง่ายๆเนี่ยก็ก่อนวันหวยออก หนึ่งวันนะคะ เวลา หนึ่งทุ่มนะจ๊ะ เดี๋ยวมีไลฟ์แบบนี้แน่นอน
ใช่แล้วค่ะ เพียงติดตามนะคะ รายการของเราผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คลิกหนึ่งสองสามสี่ ดอท คอม ค่ะ ใครนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่ ไลน์ แอดนะคะ แอท คลิกหนึ่งสองสามสี่ underscore เอส หนึ่ง ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ท้าให้คุณลอง
เปิดให้คุณเล่นหวยยุคใหม่อยู่ที่ไหนก็เล่นได้
เล่นหวยยุคใหม่อยู่ที่ไหนก็เล่นได้
วันนี้นะคะเราสองคนนะคะ คงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ถ้าคุณมีเลขสวยและอยากจะเล่นหวยง่ายๆแค่ปลายนิ้วสะกิดคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com เล่นง่าย ไม่มีเลขอันจะบนจะล่างจะวิ่งจะคูณจะโตจะเต็งก็จ่ายเต็มๆ ส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ไหนก็เล่นได้จะกดยกเลิกตั๋วก็ทำได้ มันคงปลอดภัยบริการอุ่นใจใจหนักใจไวจะเล่นหวยออนไลน์ต้องคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เล่นง่ายไม่มีขั้นต่ำ รองรับสมาร์ทโฟนทุกระบบ กับเว็บหวยออนไลน์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ท้าให้คุณลอง เปิดให้คุณเล่น หวยออนไลน์ยุคใหม่ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ สมัครเลยคลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ com
Life.